มาตรฐานที่ 1 ระดับปฐมวัย คุณภาพของเด็ก 1.1 มีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ โครงการ งาน กิจกรรม ที่เป็นร่องรอยหลักฐาน โครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ โครงการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานนักเรียนระดับปฐมวัย โครงการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โครงการส่งเสริมสุขภาพ โครงการส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือ สถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตร จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ โดยจัดให้เด็กได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สะอาด ถูกสุขอนามัย ควบคุมดูแลให้ได้ ดื่มนมทุกวันอย่างสม่ำเสมอ มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง จดบันทึกทุกเดือน และนำผลที่ได้ รับมาประเมินพระโภชนา เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีน้ำหนักและส่วนสูง สรุปตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย จัดกิจกรรมตามแผนการจัดประสบการณ์ เพื่อส่งเสริม พัฒนา และมีสมรรถภาพทางร่างกายให้แข็งแรง คล่องแคล่วว่องไว มีกฎกติกา และข้อตกลงในการดูแลตนเองให้ปลอดภัย
1.2 มีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ โครงการ งาน กิจกรรมที่เป็นร่องรอยหลักฐาน โครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ โครงการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานนักเรียนระดับปฐมวัย โครงการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการส่งเสริมสุขภาพ สถานศึกษา จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กมีความมั่นใจในตนเอง กล้าพูด กล้าแสดงออก ยิ้มแย้มแจ่มใส กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ทำกิจกรรมด้วยความสนุกสนาน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ รู้จักยับยั้งชั่งใจ มีความอดทน รู้จักการรอคอยและแบ่งปัน ยอมรับและชื่นชมในความสามารถในผลงานของตนเองและผู้อื่น
1.3 มีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้ โครงการ งาน กิจกรรมที่เป็นร่องรอยหลักฐาน โครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ โครงการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานนักเรียน ระดับปฐมวัย โครงการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สถานศึกษาจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้ ปลูกฝังจิตสำนึกและมารยาทตามวัฒนธรรมไทย เช่น การแสดงความเคารพ โดยการยืนตรงเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติไทย การไหว้พระสวดมนต์ การมีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ การไหว้ การยิ้ม การใช้วาจาที่เหมาะสมกับวัย รู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตน รวมถึงการรู้จักช่วยเหลือตนเอง ในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน รู้จักเก็บของเล่นของใช้ของตนเอง และส่วนรวมได้ ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆได้ ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ ปลูกฝังการดูแลรักษาความสะอาดทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน
1.4 มีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ โครงการ งาน กิจกรรมที่เป็นร่องรอยหลักฐาน โครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ โครงการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานของนักเรียนระดับปฐมวัย โครงการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม งานจัดหาและผลิตสื่อการสอน โครงการบริการ ICT ภายในโรงเรียน โครงการวันสำคัญทางวิชาการ สถานศึกษา จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาสื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ จัดหาและผลิตสื่อ เพื่อกระตุ้นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เรียนรู้ และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ผ่านการเล่น รู้จักการสังเกต เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว สนทนาโต้ตอบ กล้าซักถาม เล่าเรื่อง และบอกความต้องการของตนเองได้ ส่งเสริมให้เด็กได้ใช้สื่อและคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทางวิชาการระดับปฐมวัย
สรุปผลการประเมิน สถานศึกษาได้จัดทำโครงการ งาน และกิจกรรมให้สอดคล้องกับมาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก มีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ มีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ควบคุม และแสดงออกทางอารมณ์ได้ มีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้ มีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ โดยผ่านกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมสร้างสรรค์ 3. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 4. กิจกรรมเสรี 5. กิจกรรมกลางแจ้ง 6. กิจกรรมเกมการศึกษา เพื่อส่งเสริมพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา
สรุปผลการประเมิน คิดเป็นร้อยละ 96.43 อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม